สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องตัด rs-100 ของแบรนด์ชาลินะคะ รูปทรงเขาสวยนะคะ แล้วก็ใช้งานง่าย และสามารถปรับระดับความเร็วถึงได้ถึง 5 ระดับเลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้เขาไม่ใช้ระบบเฟืองมาแล้ว เขาเป็นรุ่นที่พัฒนามาโดยไม่ใช้ระบบเฟืองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองสาธิตให้ดูนะคะว่าวิธีใช้งานของเขาเป็นยังไงนะคะ ก็เวลาเราเปิดปิดเครื่องจะมีไฟ ส่องนำทางในตัวนะคะ มีไฟ LED ส่องนำทางในตัวนะคะส่องเวลาเรา mark ผ้า mark pattern ของเราเพื่อตัดตามเส้นนะคะ แล้วก็ ตรงนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะคะ ตรงใต้ด้ามจับตรงนี้ เป็นสวิตช์มีสวิตช์ปิดเปิด แล้วก็เวลาเราปิดเปิดไฟนะคะ ก็คือกดค้างไว้เพื่อปิดนะคะ เขาดับแล้ว กดค้างไว้เพื่อเปิดไฟนะคะ แล้วเขาก็เปิดให้เรา กด ปิดดับ กดค้างไว้แล้วก็เปิดค่ะ ก็ตรงนี้เป็นสวิตช์เปิดเนาะ แล้วก็ใบมีดมี 5 ระดับนะคะ อันนี้ระดับที่ 1 นะคะ ระดับที่ 1 นะคะ 2 3 4 5 นะคะ ระดับที่ 5 เขาก็จะ speed แรงขึ้นนะคะ เวลาเราเปลี่ยนระดับเราจะกดตรงปุ่มกลางตรงด้ามจับนี้นะคะ แล้วก็ จะเห็นได้ว่าใบระดับใบมีดเขาจะอยู่ ได้ถึง 5 ระดับนะคะ แล้วเขาสามารถตัดผ้าได้ทุกชนิดนะคะ ทุกชนิดเลย ไม่ว่าทั้งหนาทั้งบางนะคะ เหมาะสำหรับทุกงานเลยค่ะ เพราะเขาพัฒนามา โดยทำงานให้เราคือคล่องขึ้นสะดวกสบายในการตัดผ้านะคะ พัฒนาด้ามจับขึ้นมา ให้มันสะดวกสบายในการจับเวลาเราตัดผ้าเข้าโค้งตาม pattern มุมเล็กๆ pattern มุมกว้าง เขาก็สะดวกสบายในการเลี้ยวเข้าโค้งค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะลองมาตัดผ้าให้ดูนะคะ นี่เดี๋ยวจะลองเป็นผ้าฝ้ายให้แล้วกันนะคะ อันนี้ตัดผ้าฝ้ายก็ขอ เป็นระดับใบมีดที่ระดับ 3 ก็ได้ค่ะ นี้ตัดบางนะคะ ตัดบางเขาก็สามารถได้ เดี๋ยวจะลองตัดหนาให้ดูนะคะ นี่ก็หลายชั้นเลยนะคะ 10 กว่าชั้นเกือบ 20 ชั้นเลย เขาสามารถตัดได้นะคะ ตัดหนาได้ สบายมากเลยค่ะ เห็นไหมตัด หนามาก ค่ากองกระจุกยังตัดได้สบายนะคะ ค่ะ ก็ทางร้านอยากจะแนะนำ สินค้าตัวนี้นะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นตัดที่พัฒนาออกมาในการที่การใช้สะดวกสบายและใช้งานง่ายนะคะ ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาทางเพจร้านหรือว่า ไลน์มาตรงที่ร้านก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีทีมงานคอยแนะนำวิธีการใช้งานให้นะคะ เราจะสอนวิธีการใช้งานให้หมดนะคะ ยังไงก็ฝากร้านวีระการจักรไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ